คดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชา หรือน้องชมพู่ ยังคงเป็นที่จับตาของสังคมอย่างต่อเนื่อง หลังศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาให้นายไชย์พล วิภา หรือลุงพล มีความผิดในหลายข้อหา ทั้งฆ่าคนตายโดยเจตนา จำคุก 15 ปี พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปจากบิดามารดา จำคุก 10 ปี และกระทำการต่อศพ หรือดัดแปลงสภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุก่อนการชันสูตร ซึ่งส่งผลต่อรูปคดี จำคุกอีก 1 ปี รวมโทษจำคุกทั้งสิ้น 26 ปี ขณะที่ภรรยาศาลมีคำสั่งยกฟ้อง ความเคลื่อนไหวล่าสุด ทนายรณรงค์ แก้วเพ็ชร์ ได้ออกมาโพสต์คลิป เปิดเผยว่าตนรู้จักลุงพลผ่านใคร พร้อมเล่านิทานเปรียบเทียบถึงพี่ชายหัวหมอ ที่คอยสอนแนวทางการต่อสู้คดีน้องชมพู่ให้กับลุงพล ทั้งที่รู้เต็มอกว่าลุงพลมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ จนเกิดคำถามตามมาว่า แนวทางเช่นนี้เป็นการช่วยให้รอดคดี หรือเป็นการซ้ำเติมให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้นกันแน่
วันแรกที่ผมเจอลุงพลนะคือวันที่เพื่อนรักผม เฮ้ยรณรงค์มาให้กำลังใจลุงพลกันที่ศาลหน่อยอ่ะกูก็ไปเสร็จปุ๊บลุงพลเนี่ย ผมเนี่ยจะนั่งอยู่เงียบๆลุงพลเนี่ยมานั่งข้างๆเลย บอกพี่รณรงค์ ผม เครียดจังเลยเนี่ยผมไม่ได้ทำนะ นั่งตรงเนี้ยข้างๆ ผมนี่แบบ ลุงพลเนี่ยตั้งแต่ทำงานออกทีวีมานะลุงพลเนี่ย เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก ที่ผมไปแล้วเขามานั่งข้างๆคนอื่นเนี่ยพอเห็นรณรงค์ไปเนี่ยเผ่นกันหมดไม่อยากมาอยู่ใกล้ไม่อยากคุยไม่อยากพูด แต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขาจะมานั่งคุย ลุงพลเป็นหนึ่งในนั้นมานั่งแสดงความบริสุทธิ์ใจให้รณรงค์เชื่อถามว่าผมเชื่อไหม แล้วเพื่อนรักผม ว่าไง เอ้ย สู้ๆไปเถอะลุงพลกำลังดังนี่พี่เตรียมนี่รณรงค์พี่เตรียมประเด็นสู้ไว้แล้วพี่จะสู้อย่างนี้ พี่จะสู้ว่า พี่เตรียมหมอนิติเวชไว้แล้วสู้เดี๋ยวหักล้างได้ไอ้หลักฐานนิติเวชเพราะว่าไปเจอร่างน้องชมพู่เนี่ยมันนานแล้วเฮ้ยตรงนี้เราสู้ได้ แล้วเราจะสู้ไงต่อ อ่ะ พี่นะ หาเด็กอายุ ไล่เลี่ยกับชมพู่แล้ว ให้ทดลองแล้วเดินขึ้นไปภูเหล็ก มันชื่ออะไรนะภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟพี่เตรียมเด็กอายุใกล้เคียงกันละเดินขึ้นไป แล้วปรากฏว่ารณรงค์เด็กมันเดินได้พี่จะเอาหลักฐานตรงนี้แหละไปสู้ในศาล พี่คนไหน ไม่ยืนยันนะจ๊ะ แต่พี่คนนั้นเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ เราก็นั่งฟัง อุ้ยพี่นี่แม่งสุดยอดเลยว่ะแม่งเตรียมสู้ขนาดเป็นข่าวขนาดนี้ก็ยังสู้ แล้วลุงพลมันมีอะไรดีวะ หุยรณรงค์ FC ลุงพลเยอะนะพี่ไปครั้งหนึ่งเนี่ยพี่ไปไลฟ์สดเนี่ยพี่ได้เป็นแสนเลยนะเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ป้ามาไลฟ์กับพี่นี่เดี๋ยวพี่สอน เราก็เลยไปไลฟ์สดด้วย หนึ่งในช่วงหนึ่ง channel ทนายคู่ใจไปตั้งกล้องไลฟ์กับลุงพลเราเห็นยูทูบเบอร์20 คนคนที่21คือ ผมเองครับผมเป็นไลฟ์คนที่21หารายได้จากการไลฟ์สด แพลตฟอร์มแดง แต่ ก็เป็นช่วงที่ตอนนั้นก็คือ ผิดถูกอะไรยังไงไม่รู้ เราไป entertain ไป joy เราไม่ได้สนใจว่าทำผิดไม่ผิดเราไปทำ content ไปถ่าย นี่คือวิธีคิดเนาะณตอนนั้น ณตอนนั้นนะณตอนนั้นตอนที่ยังไม่ได้มี หลักฐานอะไรปรากฏชัดเจนว่าลุงพลเนี่ยกระทำความผิด ทีนี้ ในระหว่างการทำงานเนี่ยมันก็มีเรื่องดราม่าลุงพลทนายความคนรอบข้าง FC เรื่องนู้นเรื่องนี้มีนักข่าวไปเต้นเต่างอยอยากจะถามไอ้สารวัตรว่าไม่ออกมาพูดอะไรหน่อยเหรอ ไอ้จำท่านี้ได้ไหมไอ้ นี่คนดูไอ้สารวัตรเต้นจนต้องไปซื้ออาหารทะเลไอ้สารวัตรไอ้แม่งมาขายโอ้โหดูไอ้เต้นกูอยากกินปูทะเลกุ้งทะเลที่มันขายเลยกูก็เลยสั่งมากิน โอ้โห นี่แหละครับ พลังของลุงพลตอนนั้น สามารถสะกดจิตให้รณรงค์ไปสั่งอาหารทะเลกับไอ้สารวัตรด้วยท่านี้ได้ คุณคิดดู นี่คือปรากฏการณ์ลุงพลณตอนนั้นนี่คือปรากฏการณ์ลุงพลณตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นพอเรามองย้อนกลับมาตอนนี้อ้าวชั้นต้นว่าผิด อุทธรณ์นี่แม่งกระทืบซ้ำเลยบอกเจตนาเอาน้องชมพู่ไปทิ้งบนภูเขาแล้วปล่อยให้ตุย แล้วเรา เคยไปนั่งคุยข้างๆโทษทีนะ ด้วยคำพิพากษาของศาลถึงสองศาล คงต้องใช้คำนี้แล้วมั้ง ฆาตกรนั่งข้างๆผม แน่นอนถ้าคุณจะบอกว่ารณรงค์ปล่อยให้มีคนกระทำผิดมานั่งข้างๆได้ไง คนเรามันก็ต้องผิดพลาดกันได้เราเนี่ยก็ต้องเคารพกฎหมายตอนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาด้วยซ้ำ ยังแค่สงสัย เฮ้ย เงินบริจาคก็เหมือนกันลุงพลนี่ก็รับบริจาคนะก็โดนตรวจสอบมาแล้วผิดถูกผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันมีคนไปแจ้งความกันเยอะแต่คุณคิดว่าทำไมลุงพลตัดสินใจสู้คดีน้องชมพู่ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าเป็นคนทำสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ย พอลุงพลมีสื่อมีแสง มีรายได้จากการออกสื่อออกแสงเขาก็ต้องเดินหน้าต่อเหมือนคนอยากจะหารายได้เขาก็เลยต้องไปต่อ เหตุผลมันมีแค่นี้ส่วนเหตุผลที่สองคือเมื่ออยู่ในสื่อในแสง เจ้าพนักงานของรัฐไม่ค่อยอยากมายุ่ง ก็ว่ากันตรงๆ คดีน้องชมพู่ก็เลยยื้อออกไปนานแสนนานกว่าจะสรุปได้กว่าจะไปถึงศาลและกว่าศาลจะตัดสินเรื่องศาลตัดสินเนี่ยไวอยู่ละศาลท่านจะมีตารางการพิจารณาของศาลแต่ตำรวจกับอัยการมันไม่ได้มีกฎหมายกำหนดว่าต้องฟ้องในกี่วันกี่วันกรณีได้รับการประกันตัวแบบนี้ ทีนี้ ในระหว่างการทำคดีเนี่ยมันก็มีเรื่องราวหลากหลายดราม่า บางคนอยากจะออกเฟรมออกข่าวบินไปกกอกเพื่อให้ได้ออกทีวี เยอะแยะไปหมดบางคนตั้งตัวจากการไปกกอกที่มุกดาหารไปบ้านหมู่บ้านลุงพลน่ะ เพื่อออกทีวีเพราะได้ออกทั้งช่องนั้นช่องนี้ไปรอบเดียวคุ้มเลย ก็เลยเป็นที่มาทำให้ดาราศิลปินบางคนไปจอยด้วยเพราะอยากได้แสง จากลุงพล ว่ากันตรงๆแต่พอลุงพลโดน ตั้งแต่ลุงพลไปทุบหลังนักข่าวอะ กระแสก็ตีกลับ ว่าไปทำร้ายสื่อและสื่อเขาก็แจ้งความนะแต่โทษรอลงอาญาเรื่องของลุงพลเนี่ย มีคนก็ถามว่าทำไปทำไม ผมก็สงสัยเหมือนคุณนะว่าทำไปทำไม ผมถามเพื่อนผมพี่ คุยมาเนี่ยพี่ว่าใครทำ รณรงค์ มันไม่มีประจักษ์พยาน เดี๋ยวไปสู้ในศาลหลุด รณรงค์พี่เตรียมประเด็นนี้ไว้ประจักษ์พยานคดีเนี่ยไม่มีซักค้านเนี่ยหลุดแน่ เราก็ฟังแบบ คือคำว่าอื้อนี่คือถ้าเขาไม่ทำเนี่ยยังไงหลักฐานไปไม่ถึง แต่ถ้าเขาทำแต่หลักฐานมันพิสูจน์ไม่ได้ศาลก็ยกเหมือนกันนี่คือสิ่งที่ลุงพลวางไว้ถ้าถามว่าทำจริงรับสารภาพจบไหมก็จบเหมือนกันแต่คือลุงพลเนี่ยมีกองเชียร์ มีเงิน สามารถที่จะต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ไม่ใช่คนจนแล้วนะ เป็นเสี่ยพลนะ ตอนนี้อยู่ ในห้องรับรองอยู่ พูดไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ เว้นแต่ว่าเสี่ยพลเนี่ยจะทำได้เหมือนกับคุณเสกโลโซ ถ้ามี FC เยอะขนาดนั้นคุณอาจจะได้อภิสิทธิ์ในการออกมาแสดงโชว์บ้างอาจจะได้มาโชว์ของ เรือนจำทางอีสาน ต่อไปทุกคนต้องแอโรบิกแดนท่านี้ได้ หลังจากลุงพลไปเรือนจำไหนเรือนจำนั้นต้องมีแอโรบิกแดนท่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ น้องชมพู่ภูเหล็กไฟ ตำนานความเชื่อว่าทำไมลุงพลถึงทำ จากคำให้การในชั้นศาล พูดถึงความขัดแย้งระหว่างลุงพลกับแม่น้องชมพู่ ว่ามีความขัดแย้ง ทะเลาะกัน แต่ในเนื้อหาไม่ได้บอกทะเลาะกันเรื่องอะไร ข่าวลือก็ว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ข่าวจริงคือเบิกความในศาลว่ามีเหตุโกรธเคือง หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าหลักฐานสำคัญต่อมาที่ศาลเชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำให้น้องชมพู่ต้องลาจากไป ก็คือ มีพยานหนึ่งปาก ยืนยันว่าเห็นลุงพลเดินขึ้นภูเขา พยานปากนั้นแหละครับที่เป็นประจักษ์พยานที่ศาลเอามาใช้ในการประกอบพิจารณาการลงโทษ ประกอบกับที่เจอร่างของน้องชมพู่ และ ในรถยนต์ของลุงพลเอง มีเส้นผมตกหล่นอยู่ คำว่าตกหล่นเนี่ย หมายถึง ดึงออกมาแต่บังเอิญ ตกหล่นเนี่ยมันเป็นรอยตัด ชับ รอยตัดชับพอเขาไปส่องกล้องมันเห็นรอยตัดชับคือถ้าดึงออกเนี่ยมันจะมีรากผมถ้าตัด มันก็จะมี ตำแหน่งที่มันตัดว่าตัดแบบไหน มันพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครตัดก็จริงแต่การตัดผมมันไม่ควรจะมีเส้นผมไปอยู่ในรถของลุงพล ศาลท่านจึงเชื่อว่าลุงพลเนี่ยรู้เห็นในการหายไปของน้องชมพู่ จึงลงโทษจำคุกใน3ความผิด ข้อหาที่เบาที่สุดแต่เป็นประเด็นชี้ขาดก็คือปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ ข้อหาที่2พรากผู้เยาว์10 ปีเต็มแม็กข้อหาที่3เจตนาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย15 ปี15บวก10บวก1เป็น26 ปี คุณครับ นี่คือฆาตกรนะครับ มีคนถามว่าเสี่ยพลลุงพลสู้คดีชั้นศาลฎีกาดีไหม สู้ FC ลุงเยอะ ถ้าลุงไม่สู้ FC ไม่มีคอนเทนต์ สู้แต่สู้แล้ว ลิบหลีนะ หลังจากศาลอุทธรณ์มีคำสั่งมา 26 ปีลุงพลจะสู้ต่อได้ไหมไปดูแนวทางการต่อสู้ในศาลฎีกาของลุงพลกันดีกว่าหลังจากศาลอุทธรณ์มีคำสั่ง 26 ปีนะครับจะสู้ยังไงในช่องของศาลฎีกาในคดีที่ไม่ถูกห้ามฎีกาในข้อเท็จจริงจำเลยสามารถยกปัญหาข้อเท็จจริงได้เช่นกรณีโทษสูงร้ายแรงตามมาตรา 221นี่ปวิอาญานะในปวิอาญามาตรา 221 216 225 ไม่ได้ใบหวยนะจ๊ะซึ่งคนถามว่าต้องมีหลักฐานใหม่ไหมถึงจะยื่นต่อศาลฎีกาได้คำตอบคือไม่ใช่นะครับศาลฎีกาไม่พิจารณาหลักฐานใหม่จะเอาเฉพาะที่ชั้นต้นอุทธรณ์พิจารณามาพิจารณาอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองโดยปกติมีคนถามว่าก็ชั้นต้นกับชั้นอุทธรณ์ลงโทษหมดฎีกาจะมีโอกาสยกไหม มีโอกาสยกไหมยกฟ้องนะโดยสภาพภารกิจของศาลฎีกาเนี่ยนะครับจะเน้นปัญหาข้อกฎหมายเป็นหลักการกลับคำพิพากษาต้องพบความคลาดเคลื่อนสำคัญเช่นใช้บรรทัดฐานกฎหมายผิดรับฟังพยานหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือโดยขาดเหตุผลหนักแน่นตามกรอบของปวิอาญา227ก็คือมันเป็นหมวดเกี่ยวกับการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยประเด็นเรื่องเส้นผมกับเส้นขน3เส้นกับรอยตัดเฉียง26องศาเขาจะสู้ได้ไหมเพราะเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์คำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยค่อนข้างจะชัดนะว่ารอยตัดเฉียง26องศาที่พบในรถของลุงพลสอดคล้องกับรอยตัดในร่างของน้องชมพู่ที่พบบนภูเหล็กไฟแสดงว่าตัดมาจากตำแหน่งนั้น หรือน้องเคยมานั่งแล้วถูกตัดผมในตำแหน่งนี้ถ้าศาลฎีกาพิพากษายืนจะเหมือนเดิมไหมคำตอบก็คือกลไกในการลดโทษหรือการปล่อยตัวก่อนกำหนดเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์ นั้นต้องรับโทษก่อน มันอยู่ในอำนาจหน้าที่พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ อย่างน้อยๆต้องมีการรับโทษก่อน2 ใน 3ว่าไปตอนนี้ยังไม่รับโทษเนาะเพิ่งรับไปได้ไม่กี่วัน รณรงค์มีอะไรจะแนะนำลุงพลไหมลุงต้องฎีกาต่อนะลุงสู้อ่ะชั้นต้นก็สู้อุทธรณ์ก็สู้พนักงานสอบสวนก็สู้อัยการก็สู้สื่อก็สู้ลุงเนี่ยมันสู้10 ทิศก็ต้องสู้ไปถึงศาลฎีกาต่อ เพราะว่าอย่างน้อยๆลุงได้ชื่อว่าครั้งหนึ่งเคยสู้แม้ผมจะกระทำความผิดก็ตาม